สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK แนะนำให้ชมกับรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ สภาพเดิมๆน็อตไม่ขยับ ไม่เคยติดแก๊สค่ะ ราคา 219,000 บาทนะคะ Honda Civic FD 1.8 i-VTEC AIRBAG ABS รถปี 07 แจ้งจดทะเบียนในปี 08 มีชุดแต่งรอบคันค่ะ รถสวยไมล์น้อยเพียง 77,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ สภาพเดิม 100% ค่ะ ไม่ติดแก๊สนะคะ ไม่เคยติดแก๊สเลยค่ะทุกท่าน เจ้าของดูแลรักษาดีมากๆเลยนะคะ รถสภาพสวยมาก บอดี้สวยเดิมทั้งคันค่ะ ไม่มีชน ไม่เคยอุบัติเหตุ หน้าเดิม ท้ายเดิม น็อตยังไม่ขยับค่ะ เครื่องไม่เคยแกะนะคะ อุปกรณ์ในเครื่องยังมีแต้มสีอยู่ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมโรงงานทุกจุด สติกเกอร์แผ่นเพจอยู่ครบค่ะ คู่มือ Book Service ยังอยู่ครบเลยนะคะ ฝากระโปรงหน้าหลังแท้จากโรงงานค่ะ สีสันสวยเงางามฉ่ำทั้งคัน ไม่มีแตกไม่มีร้าว ถาดโฟมยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบค่ะ มีดิสเบรก4ล้อนะคะ ภายในสวยสะอาดเครื่องเกียร์ช่วงล่างดีมากๆ รถสวยพร้อมใช้งานค่ะ ซื้อไปใช้ได้เลยไม่ต้องซ่อมไม่ต้องเก็บงานอะไรแล้วนะคะ เครื่องยนต์ 1,800 ซีซี i-VTEC เดิมโรงงานไม่เคยเปลี่ยน อัตราการเร่งดีเยี่ยม สภาพเครื่องยังใหม่ไม่เยิ้มค่ะ แห้งสนิทไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนด้วยนะคะ เดินเรียบๆไม่มีสะดุดค่ะ นิ่งเลยนะคะทุกท่าน เสียงเครื่องแน่นๆไม่หลวมค่ะ เครื่องสมบูรณ์วิ่งทางไกลได้นะคะ ช่วงล่างแน่น เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังค่ะ ตกหลุมไม่ดังนะคะ รถขับใช้งานได้ดีมากค่ะ ไม่มีร่อนไม่มีส่าย สามารถทำความเร็วได้สบายๆ ระบบเบรก ABS ดิสเบรก 4 ล้อ ล้อแม็กเดิมโรงงานค่ะ สภาพสวยมากเลยนะคะ ดอกยางก็ยังหนายางปี 2022 ค่ะ ภาษีพรบปี 67 นะคะ รับประกันการโอนให้ด้วย เอกสารครบพร้อมโอนค่ะ เลขเครื่องเลขตัวถังตรงตามเล่มนะคะ 219,000 บาท ดูรถได้ตลอดเวลาที่เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีค่ะ รถคันนี้นะคะ สภาพเดิมๆทั้งคันค่ะทุกท่าน สวยสะอาดทั้งคัน แผงประตูสวยทั้ง 4 บานนะคะ ไม่มีรอยแตกหัก กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ หน้าปัด control ไม่มีรอยแตกหักนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบ ไม่มีไฟโชว์ ใช้งานได้ปกติ สวยครบสมบูรณ์มากๆนะคะ สนใจติดต่อดูรถและทดลองขับ ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ในคลิป หรือแอดไลน์ไปตามเบอร์โทรได้เช่นกันนะคะสำหรับท่านใดที่ถูกใจแต่ไม่สะดวกไปรับรถด้วยตนเองทางด้านผู้ขายมีบริการขับส่งทั่วประเทศค่ะ สนใจทักไปคุยได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ